สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายทำ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือ หาดในหานนะครับ ครับตามที่เราเห็นอยู่ ในขณะนี้นะครับ บรรยากาศเป็นยังไงเราไปชมกันเลยนะครับ หาดในหานที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นอีกหาดหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ตากอากาศที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ แต่วันนี้ ก็ไม่ต่างจาก ชายหาดที่อื่นนะครับ มีคลื่นลมแรงนะครับ แต่บรรยากาศก็ เป็นบรรยากาศที่น่า ลงเล่น น้ำนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็มีนักท่องเที่ยว ลงเล่นน้ำลอยคอ อยู่ใน น้ำ นะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ แต่เราจะเห็นว่า lifeguard นะครับก็คือ ผู้ที่คอยดูแลนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เริ่ม ทยอยมาเที่ยว ที่ภูเก็ตนะครับ เพราะว่าทุก หาดที่เราถ่ายทำมาก็จะมีนักท่องเที่ยว มาลงเล่นน้ำหรือมาพักผ่อนตากอากาศ แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเห็น เก้าอี้ชายหาด ที่มาวางให้บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ เราดูบรรยากาศ น้ำทะเลนะครับ ชายหาดที่เราเห็นอยู่ขณะนี้เขาเรียกว่าหาดในหาน นะครับ เราจะเดินตระเวน ไปชมบรรยากาศ ริมชายหาดและน้ำทะเลไปด้วยกันนะครับ แต่รู้สึกว่าชายหาด จะไม่ค่อย สะอาดเท่าไหร่นะครับ ก็เพียงเล็กน้อยนะครับจะมี ผักบุ้งทะเลขึ้นริมชายหาดนะครับที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ โอกาสข้างหน้าคงจะดูสวยงามนะครับ เขาจะมีลิฟต์การ์ดคอยดูแลนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ ที่เราตระเวนไปทุกหาดนะครับก็จะมีความแตกต่าง ว่าแต่ละหาดมีนักท่องเที่ยว จำนวนมากน้อยต่างกันนะครับ อันนี้ริมชายหาด นักท่องเที่ยวก็เริ่มมานอน ตากอากาศแล้วนะครับ บรรยากาศ ชายหาด หาดในหาน นะครับ เวลาขณะนี้ก็ประมาณ เกือบบ่าย 2 โมงนะครับ อาจจะย้อนแสงสักหน่อย ไกลๆก็คือโรงแรมริมชายหาดนะครับ เรามาถึงจุดนี้ก็ถือว่า สุด ริมชายหาดนะครับหาดในหาน ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับ สักประมาณเย็นๆก็น้ำทะเลก็จะลดลงนะครับ คือน้ำทะเลจะเริ่มขึ้นช่วงประมาณ ตอนเช้านะครับ น้ำทะเลจะลงก็ช่วงบ่าย เย็นๆนะครับน้ำจะลด สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสุดท้าย ครับที่เรามาถ่ายทำ บรรยากาศ ริมชายหาด ที่อยู่ภูเก็ตแต่ละชายหาดให้แฟนคลับหรือท่านผู้ชม ได้ดูได้ชมนะครับ ถือว่า แอดมินมารีวิว สถานที่ท่องเที่ยวที่ภูเก็ต ให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับได้ดูได้ชมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นบรรยากาศตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือ ริมชายหาด ต่างๆที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำชายหาดในหานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บรรยากาศพร้อมกับเสียงคลื่นลมแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม สวัสดีครับ